สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ มันนี้มาลองยอพี่น้อง เริ่มฤดูการสิลงบัตรแล้วครับบานเบิดฤดูน้ำแรงนะครับพี่น้อง มาลองยอครับ อันนี้ เก่าศอก7เส้น N 50ครับผม เขาว่าวันที่24มีของไงพี่น้องพิจิตรครับผมเดี๋ยวลองไปก่อน ครับ ยอเก่าศอกผมเคยใส่ ขาย่อเก่าศอกคือกันนะพี่น้อง ครับขาย่อเก่าศอกอันนี้คัดออกมา ผมทิ้งไว้จนมันแห้งนะพี่น้องที่เอามาใส่ครับนี่ก็เป็นปีครับทิ้งไว้เป็นปี ครับเอามา3ชุดเดี๋ยวมาลองมันก่อนสิได้บ่ได้ครับ อันนี้บ่ได้ขายเด้อขาย่อนะครับผมเอาไปสาใส่ของผม ถ้าเป็นลุงบัตรก็สิ ผมก็สิใส่ย่อก็ ครบปีกับเปลี่ยนนะพี่น้อง ขาดบ่ขาดก็ต้องเปลี่ยนไปครับผมเอาย่อใหม่ลงเลยครับ นี่ครับ นิ่มๆนี่นะพี่น้อง N50 นี่แหละ ดามย่อก็ แล้วแต่ละพี่น้องเด้อ ไผมักสั้นมักยาวครับดามย่อ ครับแต่ถนัดซะดามย่อ มันบ่มีตายโตครับผม นี่ลองไปก่อนครับผมบรรยากาศก็โอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ลองได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหงายมันสิได้บ่ได้ครับมันก็สิได้พี่น้องก็ต้องเปลี่ยนต้อง ขาใดมันบ่งามบ่หยังก็ต้องเปลี่ยนออกนะพี่น้องบางทีมันอ่อน ขามันอ่อนขามันหลู่จังซี่ครับก็ต้องเปลี่ยนพี่น้องอันนี้เดี๋ยวไปลองมั้งครับ
ไปลองดูดิ
สิได้บ่
ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนอีก
อะไรก็ต้องเปลี่ยนอีกครับ บางทีมันก็บ่เข้าคู่กันนะ
เอาระวังระวัง <laughs> รถมานะ ไปลองดู ลองเลย วางเลย เออโอเคอยู่
สวยเลยพี่น้อง
สวยแล้ว
ข้างเลยครับขามัน ลงพอดีก็โอเคเลยพี่น้องสิครับ
แหลมเลยแหลมเลย ไป
N50 เดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องวันที่24ครับผม